เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะครับ ถ้าอยากรวยทำไมถึงห้ามทำหลายอย่างพร้อมกัน เอาง่ายๆนะครับ ผมถามหน่อย แค่คุณทำอย่างเดียวอ่ะ คุณทำทันหรือเปล่า คุณเหนื่อยหรือเปล่า สมมุติถ้าคุณมีคนเดียวอ่ะ กว่าจะขาย กว่าจะบริหาร กว่าจะทำนู่นนี่นั่นทั้งหมดคนเดียวอ่ะ คุณทำทันหรือเปล่า โอเค ถ้าคุณมีเงินทุนอยู่แล้ว มีทีมงานอยู่แล้ว มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว คุณจะทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เพราะว่านั่นหมายความว่าคุณเป็นมือโปรอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็นมือใหม่เนี่ย แล้วคุณมีคนคนเดียวคือคุณเนี่ยทำหลายอย่างพร้อมกันเนี่ย คุณจะทำไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ให้คุณโฟกัสทำอย่างเดียวก่อน จนคุณมียอดขายเพิ่มขึ้นแล้วค่อยๆคิดระบบ เพื่อที่จะเอาตัวคุณอ่ะออกมาจากธุรกิจนั้น โดยที่ให้เงินอ่ะมันทำงานของมันไป ถ้าธุรกิจคุณอยู่ได้โดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปยุ่งแล้วนะครับ นั่นแหละครับคือจุดที่จะทำให้คุณทำธุรกิจหลายๆอย่างพร้อมกันได้แล้ว สิ่งที่ผมพูดไปอ่ะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ ให้คุณลองกลับไปทำดู ลองดูแล้วว่ามันเป็นยังไงอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ นักธุรกิจคนไหนที่อยากมียอดขายเพิ่มด้วยออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ปรึกษาผมได้นะครับ ผมบ๊อบบี้พ่อมดออนไลน์